ความมั่งคั่งในชีวิตของฉัน ฉันประสบความสำเร็จมากมาย ฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด และมาหาฉันในตอนนี้ ความมั่งคั่งในชีวิตของฉัน ฉันประสบความสำเร็จมากมาย ฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด และมาหาฉันในตอนนี้ ความมั่งคั่งในชีวิตของฉัน ฉันประสบความสำเร็จมากมาย ฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด และมาหาฉันในตอนนี้ ความมั่งคั่งในชีวิตของฉัน ฉันประสบความสำเร็จมากมาย ฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด และมาหาฉันในตอนนี้ ความมั่งคั่งในชีวิตของฉัน ฉันประสบความสำเร็จมากมาย ฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด และมาหาฉันในตอนนี้